เวฟร้อยสิบไอคันนี้นะครับมาทดสอบ หลอดไฟ LED นะครับ ว่าจะสว่างแค่ไหน โอ้ ต้อง
เปิดมาเลยไปทำ
อ่ะ อ่ะไอ้เราล็อกไว้ไหม
โอนมานี่
มือพี่นะ อืมอะไร ติดตั้งหลอดไฟต้องเอาไฟจากสวิตช์ต้องเอาไฟจากแก๊กหนึ่งนะครับคือไฟจากแบตเตอรี่ ต้องเปิดสวิตช์แก๊กหนึ่ง เผื่อบางคนเอาไปใส่ธรรมดาเลยไม่ไม่สว่างนะครับ เอาโชว์ไฟหน่อยครับ โชว์ไฟหน่อยว่าสว่างแค่ไหน ไม่ได้ไม่ไม่โชว์ไฟเลี้ยวไฟหน้า เอาละครับโอ้โหอ่ะสูงต่ำ อ๋อเป็นแสงสีฟ้าๆเนาะซีนอน อ่าดูความสว่างตรงนี้นะครับ อ่ะสูง ต่ำ โอ้กลางวันขนาดนี้กลางคืนก็ คงจะได้นะครับ หาก ถ้าลูกค้าสนใจนะครับมีจำหน่ายนะครับที่ร้านท.มอเตอร์ประโคนชัยของเรานะครับ ติดตั้งวันนี้นะครับคือสวิตช์ผ่าหมาก แล้วก็หลอดไฟ LED นะครับ อ่าลองว่าผ่าหมากไหม อืมนี่ครับ ผ่าหมากเอาเลี้ยวซ้าย ขวา ผ่าหมาก อ่าใช้ได้ครับ โอ้ เรื่องพอที่นั่นแหละ อ่ะ อ่าโอเคครับ
มีแต่คนเชื่อใจไหมอ่ะ
เดี๋ยววิ่งตามคันนี้กัน